วันนี้พามาทำสวยที่ร้านเอมี่ต่อผมตะวันนาบางกะปิค่ะทุกคนดูแลโดยพี่หนุ่มนะคะ เจ้าของร้านนะคะ น่ารักมากๆ ดูแลดีที่สุดวันนี้ธัญญาจะมาเติมโคนผมค่ะ และก็มาต่อผมด้วยนะคะทุกคน เริ่มต้นจากการเอาผมต่อออกเลยค่ะ หลายคนถามว่าทำไมธัญญาถึงต้องต่อผมนะคะ เพราะว่าตัวละครน้องเปรี้ยวที่ละครที่กำลังจะออนนะคะ เป็นตัวละครที่เปรี้ยวมากแต่ธัญญาไม่อยากทำสีผมค่ะ ก็เลยใช้วิธีการต่อเอานะคะ ให้ผมเป็นสีเป็นไฮไลท์นี่เลย เติมโคนเสร็จแล้วนะทุกคนก็เริ่มจากการสระสบายหัวมากค่ะ พี่ๆดูแลดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมธัญญาจริงๆเนี่ยมีประมาณเท่าไหนจริงๆก็เป็นคนผมหนาอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่าทานยาฮอร์โมนไปตัวหนึ่งนะทุกคน ทีนี้ผมร่วงเยอะมากนะคะ ทีนี้ก็เลยลองต่อผมดูนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเจ็บหัวแต่ไม่เลยค่ะทุกคนค่ะพี่ๆเขาทำดีมากนะคะธัญญาต่อแบบมัดช่อเกาหลีนะคะ ซึ่งช่อเล็กมากไม่ทำให้เจ็บหัวค่ะ ช่อเล็กแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอบให้ดูรูปผมหน่อยทุกคนค่ะที่บอกว่าผมร่วงตอนนี้ผมขึ้นเยอะมากรูปผมขึ้นเยอะมากอาจจะเป็นเพราะกินคอลลาเจนด้วย <laughs> แอบขายของนะคะทุกคน มาดูกันว่าต่อเสร็จจะเป็นยังไงค่ะนี่เลยเห็นไหมทุกคนละเอียดมากนะคะ แล้วก็ต่อเอาความยาวออกมานิดนึงนะคะธัญญาต่อแบบเป็นสีหม่นๆนะคะ ทุกคน ซึ่งมีความละเอียดมากๆ แล้วก็ไม่เจ็บหัวนะจ้านี่เลย เวลารวบก็จะไม่เห็นรอยต่อเลยนะคะ เป็นธรรมชาติที่สุดเลยจ้ะต่อกันด้วยม้วนผมสวยๆนะคะ นี่สวยไหมเอ่ยใครสนใจนะคะก็สามารถมาต่อกันได้นะคะ ที่ร้านเอมี่นะคะ ตะวันนาบางกะปิค่ะ พี่หนุ่มใจดีพี่ๆพนักงานน่ารักมากๆเลยค่ะ มานะ